สวัสดีค่ะ สาวเอ๋คนศรีสะเกษจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าเด้อพี่น้อง กำลังสิสับบักหุ่ง สิตำบักหุ่งกินเที่ยงจ้ะ มื้อนี้ก็ตัดหญ้า ก็ว่าสิปลูกอ้อย แล้วก็ปลูกบัวนำจ้ะ บัวก็ปลูกไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวมากินตำบักหุ่งนำกันนะจ้ะพี่น้อง กำลังสับบักหุ่ง สิตำบักหุ่งกินเที่ยงจ้ะ ปลูกบัว วันที่ 20 เดือนกุมภา 2565 วันอาทิตย์ที่ 20 รอดูว่าบัวฉัตรของเรา จะเกิดไหม ยาวไปถึงโน่นเลยพี่น้อง เอาไว้ไหว้พระ แล้วก็เก็บฝักบัวขาย บัวฉัตรของเรา อันนี้ก็ยาวสุดไปถึงตรงนั้น อันนี้ก็ปลีกล้วย ตัดหว่างหั้นจ้ะ บ่ทันได้เบิดอยู่จ้ะพี่น้องนี่ มีแต่หัวใหญ่ๆ จ้ะ กล้วยไข่ก็แก่หลายเครืออยู่จ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิตัดกล้วยไข่ให้พี่น้องเพิ่นเอาไปขายต่อ อากาศก็สิครึ้มๆ บ่ค่อยแดด บรรยากาศดีจ้ะ ตัดหญ้าก็บ่ค่อยฮ้อน อันนี้ก็เก้าอี้หินอ่อนได้มาฟรี ทั้งไม้ไผ่ ซุ้มเห็ด สองซุ้ม เอาไว้นั่งกิน นั่งเล่น ถั่วพูก็กำลังเป็นดอกหลายแฮง ติดดอกหลายแฮงจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิเก็บกินข้าวเที่ยงนี่ละจ้ะนี่ ปลูกห้าหลุม สองมื้อเก็บเทื่อ นี่ก็ดอกไม้อยู่สวน กล้วยทยอยออกปลีหลายแฮง อีก 2-3 เดือน 3-4 เดือนนี่ คือสิมีกล้วยหลายอยู่ นี่ อันนี้น้ำว้าเตี้ย อ้อยก็ทยอยได้ขายเรื่อยๆ จ้ะ เครือนี่เก็บไปตำป่น มีใครไม่รู้มาหาเราที่สวน ลูกสาวแล่นไปฮับแล้ว ใครมาหาเราที่สวนเนาะ <laughs> ไม่กัดหรอก ไม่กัดหรอก มายากไหม เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย คนสวย มากี่คนเนี่ย บ่ ลูกชายไม่ได้มาบ่ ไม่กัดหรอกลูก ชื่อมะลิ
มะลิ แก้มมันชื่อมะลิลูก
เออ มันชื่อมะลิ
ไม่กัด ต้องเรียกชื่อมัน มะลิ
มันไม่กัดหรอก ไม่เคยกัดใครหรอก
มะลิไม่กัดน้อง
ส้มตำแซ่บๆ มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ไม่ได้ เนี่ยดูข้าวดำอ่ะ
ไม่
คนขาวกินข้าวดำมันจะดำไหม
ไม่
เรื่องเตะเรื่องทำไมกันแค่จะมากินอะไรกัน
วันนี้ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรกับข้าว ก็เลย
ไป เราก็ทำ
วันนี้เลยเมื่อพรุ่งนี้เราจะ ทำ หมดปี
กะละมังอ่ะ
เกี่ยว
เตรียมไว้
ไม่มี
วัดเมื่อกี้กับว่ามีอย่างเขาเก็บมาละ
ตลาดไอ้หน้าวัดเนี่ย วัดมีอยู่
ก็เข้าไปในวัดนั่นแหละ เขาเริ่มเก็บแล้วอ่ะ
หน้าวัดมี
หน้าวัดมีอยู่
ไม่มี
ผมแยกซื้อมา
ตรงที่ปล่อยปลาเหรอ
อืม
ข้างหน้าเลย
หน้าวัดเลย
ติดถนนนั่นแหละ
ไม่สังเกต เอาอะไร ขึ้นรถได้ไงล็อกอยู่ นู่นพ่อไปเก็บผักอยู่ เปิด
ว่า
มันจะไปขึ้นรถ
ร่มไหน
เออไปเปิดนางอยู่ในรถ
ร้อนก็ร้อนไม่เปิดแอร์นะไม่บอกไว้ก่อน
ไม่ลมมันเข้าอยู่ตรงนั้นน่ะ มากินตำบักหุ่งเนี่ย
เอาเลย
มันต้องถึงจังสัน
ที่จะบอกผมมียางแก้มเลยเนี่ย
โอ้ยครับ
พ่อกำลังไป
ฝนก็ตก รีบตัดกล้วยให้ลูกค้า
ไม่เป็นไรลูกเลย
ลูกค้ามาเอาถึงสวน
ลูกค้ามาถึงสวน มะพร้าวเนี่ยให้หมดเลยบ่
มะพร้าว
ฮะ
ไปกัน
แบ่งกันบ่
เอาไปสามตัวเองเอาไปกินหนึ่งก็ได้เอาไปสามลูกนั่นแหละ
ฮะเอามันมีอยู่3ลูกด้วยอันนี้มันผ่าแล้ว
ไม่นั่นแหละก็เอาไปสองอันนี้เอาไปหนึ่ง
อ๋อ เอาลุงเลือกรถ
เออ
นี่เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ไป
เออ
ขอบคุณครับ ฝนตก
แล้วอีกเครื่องหนึ่งจักบาท
อีกเครือหนึ่ง
ใส่ในต้นเครื่องไหน
อันนั้นใหญ่ กล้วยไข่
เปิดไข่ห่อ
กำลังสิไปตัดอ้อยให้ลูกค้า พ่อเตา มากินแหนแดง ตัวใหญ่ ประมาณ10 โลมั้ง ลิก็ไปกับแม่ด้วย กำลังว่าสิมาตัดอ้อยให้ลูกค้า มาเจอน้องสี่ขาตัวนี้ ไป ลงน้ำนะ ไป ไปเลย มากินแหนแดงนี่ แหนแดงเยอะเลย ไปเลย ไป ไปเลย ไปเลย ไปแล้ว โชคดีนะ มีโชคมีลาภนะ ไปแล้วจ้า พี่น้อง นี่แหละธรรมชาติจ้ะ สวนบ่ได้ใส่สารเคมีก็จะมีสัตว์ต่างๆ มาอยู่ในสวนจ้ะ เราก็ปล่อยไป มีสัตว์เยอะแยะเลย เต่านี่เป็น 10 กว่าโตละ 10 20 โตละ ไปลิ คนสวย ไป ไปเลย ไป มา ออเดอร์จากลูกค้า เพิ่นติดตามทาง YouTube จ้ะ จากจังหวัดบุรีรัมย์ เพิ่นสั่งอ้อย 200 ข้อตาจ้ะ มื้อนี้ก็สิมาตัด บ่มแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง แล้วก็บ่มคืนหนึ่ง แล้วก็จั่งส่งให้เพิ่นจ้ะ เดี๋ยวมาตัดข้อตาอ้อยนำกันจ้ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาตัดท่อนพันธุ์ส่งลูกค้ากันจ้ะ มื้อนี้ลูกค้าจากบุรีรัมย์เพิ่นก็สั่ง เพิ่นติดตามมาจาก YouTube จ้ะ เพิ่นสั่งข้อตาอ้อยไป 200 ข้อตาจ้ะ เดี๋ยวมาตัดท่อนพันธุ์นำกันจ้ะ อันนี้ก็จะเลือกข้อตาแบบเต่งๆ งามๆ ส่งไปให้เพิ่นจ้ะ นี่จ้ะ อ้อยตัดเป็นข้อเป็นข้อจั่งซี้ แล้วก็แช่น้ำเพิ่นไว้คืนหนึ่ง แล้วก็จั่งเอามาบ่มไว้อีกคืนหนึ่ง ก็พอบ่มแล้วคืนหนึ่งก็สิส่งไปให้ลูกค้าที่เพิ่นสั่งจ้ะ ขอบคุณอ้ายที่เพิ่นอยู่บุรีรัมย์จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ผลผลิตจากการเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานจ้ะ อันนี้ซื้อไป เพิ่นก็สามารถเอาไปต่อยอดได้อีก จาก200กว่าตาก็ไปขยายอีก ซื้อไปแต่เทื่อเดียว พี่น้องก็สามารถเอาไปปลูกขยายอีก ได้เรื่อยๆเลยจ้ะ ประมาณเพิ่น5 ถึง 6 เดือนก็ตัดเอาไปขยายต่ออีกได้เลยจ้ะพี่น้องนี่ ซื้อแค่เทื่อเดียว ลงทุนแค่ครั้งเดียว บัดพอนั้นแล้วก็เอาไปคั้นน้ำอ้อยขายจ้ะพี่น้อง เกษตรพึ่งพาตนเอง ศาสตร์พระราชาจะลงมือทำคือคำตอบ คืออย่างคลิปสาวเอ๋ลงก่อนหน้านั้นจ้ะ จากการที่ถางป่า ป่ารกๆ ก็ได้มาเป็นมีอ้อยมีกล้วย